สวัสดีลื่น ติดกล้องแบม ใครบวชวะ เดี๋ยวลืม กล้องอีแล้วแม่งหายไปตวงแล้ว รอบนี้มึงกูล็อกเลยตรอ คาดเท้าคาดตีนน่ะที่ประกอบกันวันนั้นนะครับ ก็นี่เป็นตัวรถมัน วันนี้ผมจะพาหลังจาก run-in มาแล้วเนี่ยจะเอาเพื่อไปดูศักยภาพ อานุภาพ และสมรรถภาพ ของเครื่องจะประกอบกันดีกว่าว่า ทรงรถบึ้มๆแบบเนี้ย ล้อวิ่งจริงๆวิ่งเท่าไหร่นะมาดูทรงรถกันก่อน นี่ก็เป็นยาง200ยางใหญ่ล้อ14นะครับ ล้อก็ลื่นพอประมาณ คนทำรถอ่ะล้อลื่นๆหน่อย เป็นสตาร์ทมือแต่โช้คหลังแม่งกระด้างที่เป่งเลยเด้ สภาพรถของมาอย่างนี้แต่ก็ล้อก็ลื่นนะสเตอร์15 25ไง แล้วก็เป็นมอเตอร์ร่มเดิมเงี้ยแหละ บวชแน่แล้วก็เป็นกล่องเดิมจริงเปล่ามาดูดิ กล่องเดิม S4 Remap นะครับ ก็เครื่องยนต์ไม่พูดอะไรกันมากก็รู้ๆกันอยู่แล้วแต่ว่าคลิปนี้ผมจะมาแนะนำคนที่ใช้รถสตาร์ทมือและลูกโต รถสตาร์ทมือโดยปกติถ้าเครื่องยนต์มันสมบูรณ์เนี่ย อีกที มันไม่ต้องบีบสตาร์ท บางคนช็อตสตาร์ทแล้วบีบคันเร่ง เวลาเราบีบคันเร่งครับมันเป็นการเพิ่มกำลังอัดให้เครื่องยนต์แล้วก็เป็นการเพิ่มภาระให้ในสตาร์ทนะครับไดสตาร์ทแรงเฟืองอยู่อะไรที่มันรับกำลังอัดไม่ได้ก็ไปก่อนเช่นเฟือง2ชั้นตัวเล็กคนที่ชอบสตาร์ทแบบ กับรถลูกโต เฟืองพังแน่นอน2บางคนสตาร์ทไม่ติด ไดยังไม่หยุดเลยสตาร์ทซ้ำเฟืองแตกแน่นอนตัวกันแตกก็เอาไม่อยู่ นะครับคือถ้าเครื่องยนต์มันดีๆอ่ะมันก็จะ นะ เรียกบีบเร่งเลย นะครับ ก็เป็น trick การใช้ไดสตาร์ทแล้วกันผมเชื่อว่าหลายๆคนจะสตาร์ทบิดคันเร่งเยอะๆอยู่ ยังสตาร์ทบิดแบบ เอากำลังอัดไปใส่เครื่องยนต์อยู่ภาระของไดแบตเตอรี่เสียหายเยอะนะครับ
Okay.
ไป ผมพาไปขี่ดูว่ามันจะเป็นยังไงและจะต้องเติมอะไรบ้างไป ใส่หมวกไว้นะ เกือบดีแต่งหน่อย เปิดประตูกูด้วย
มันเป็นไง
อมว่ะจูนเก็บหน่อย กาดมัน แปลกๆเดี๋ยวลองดูใหม่รอแป๊บ เพิ่มหน่อยเพิ่มหน่อย นี่พลิก ลักษณะของการ remap ที่ผมทำบางทีมันค่อมๆยันรอบเนี่ยมันก็ต้องดูว่าอาการรถเป็นไง แล้วก็อย่างเงี้ย ผมเลือกที่จะลดไฟท้ายหน่อยว่ามันเป็นยังไง นี่ขอเช็ควาล์วหน่อยเดี๋ยวไปดูว่าเป็นไงน่าจะค่ำๆแหละเพราะว่าเย็นรถเยอะ กองหาย สำหรับเพื่อนๆที่ประกอบรถใหม่เหมือนคันนี้นะครับแล้ว run-in เป็น100 กิโลที่ผม run-in เนี่ย เวลา test ได้ครับแต่ถ้าเกิดมันมีอาการ เป็น trick เล็กๆแล้วกันที่บอกว่า อมเนี่ยอย่างแรกต้องดู ก็คือเรื่องวาล์ว อย่างเงี้ยมี clearance ของวาล์วเพิ่มขึ้นวาล์วชิดเปี้ยเลย 0.06 ชิดจัดอมก็ลองดูเรื่องการตั้งวาล์วมันเป็นเรื่องที่ทำง่ายๆแต่มันไม่ใช่เรื่องเล็กครับฉะนั้นฝากไว้ด้วยเบอร์เดิม 0.13 เอ้ยมึงไม่เห็นนาทีตากล้องมึงไม่เห็นนาทีวะ เอา 0.13 ลุย แล้วเดี๋ยวไปลองใหม่ค่ำๆน่าจะค่ำๆแหละเพราะว่าตอนเนี้ย มันเย็นละรถมันเยอะ เดี๋ยวไปดูว่าค่ำๆจะเป็นยังไง เดี๋ยวรู้ว่า 0.3 ไหมเนี่ย ชัวร์นะเบอร์เมื่อกี้นะโอเค
ไปไหนมา
ขี้ไหว และแล้วก็มาถึง run สุดท้าย run คาใจของเรานะครับหลังจากดูด GPS จาก GoPro ออกแล้วเนี่ย ได้ความเร็วที่183เหมือนที่เพื่อนๆเห็นนะ ก็ถือว่ารถซื้อเล่า body แบบเนี้ย เป็นตัวเลขที่น่าสนใจนะครับแล้ว3คลิปนี้จริงๆแล้วความตั้งใจของผมเลยนะ ก็คืออยากจะ สื่อถึงเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ไล่รถมันมี step ตั้งแต่180 182ในความ ใน กลางคืนแล้วก็มันเป็น test กลางวัน ซึ่งถ้าเพื่อนๆสังเกตดีๆเนี่ยรถที่จูนกลางวันแล้วไปขี่กลางคืน บางครั้งความเร็วอาจจะได้ไม่แตกต่างแต่ระยะทางมันเพิ่มเพราะ อากาศที่มันเปลี่ยนไปนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ฝากไว้ให้สังเกตในคลิปนี้ คือเมื่อเราทำรถที่มีแรงโหลดเยอะนะครับมันก็จะเฉื่อย อย่างคลิปแรกเนี่ย ขึ้นเต็มดีแต่ท้ายไม่เดินคลิปที่2ท้ายเดินแต่รอตรง179นานไป ครับคลิปที่3มาปรับจูนแล้วก็เปลี่ยนสภาพอากาศเป็นกลางวันเพื่อความกระชับ สิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือว่า สไตล์การจูนรถเนี่ยด้วย pattern ของทั้งหมด ที่เพื่อนๆจัดไปหรืออะไรไปก็แล้วแต่เนี่ย นะครับมันเป็นข้อมูลที่มีตัวเลขอยู่แล้ว นะครับแล้วก็อยากจะบอกว่าสุดท้ายเนี่ยเรื่องข้อไอเสียเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมาก นะครับสำหรับคนจัดชุดฉะนั้นคลิปนี้ จะเห็นความแตกต่างระหว่างช่วงระหว่างตอนที่ผมทำไว้ให้นะครับคลิปสุดท้ายเนี่ยมันจะขึ้นกระชับเลยและมันเดินไม่รอถามว่ามันดียังไงมันไม่เป็นภาระเครื่องยนต์ฉะนั้นการปรับจูนเป็นเรื่องสำคัญ คลิปนี้ก็สำหรับรถซื้อเล่า กับข้อมูลนี้เป็นที่น่าพอใจหวังว่าเพื่อนๆจะได้รายละเอียดในการไล่รถจากคลิปที่แล้วเป็นการประกอบคลิปนี้เป็นการไล่รถไปบ้างเมื่อมากกันน้อยนะครับขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับการแต่งรถแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดี